กุยช่ายหนุ่มผมยาว กุยช่ายหนุ่มผมยาวเป็นร้านกุยช่ายชื่อดังในย่านตลาดพลูที่ใครๆก็เลื่องลือถึงเรื่องไส้แล้วก็เรื่องแป้งที่เหนียวนุ่มมาก ขายหมดแค่ใน สิบ นาทีเท่านั้น จนทุกคนต้องมายืนต่อแถวรอล่วงหน้ากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ต้องมาต่อแถวก่อน สิบเอ็ดโมง เขาจะมาตอนเที่ยงแต่ว่าตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว หาแถวอยู่
ซึ่ง
ไหน
ไม่ใช่ เพราะว่าอันนั้นเขารอรถเมล์กัน
แล้วไหนอะแถวอะ
ไปหาแถวกันเขาบอกว่าอยู่ใต้สะพานเนี่ยแหละสะพาน ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ
ใช่ไหม
เขาหนุ่มผมยาว นี่มันสาวผมบ๊อบ
แล้วเขาต่อแถวตรงไหนกันน่ะ
นี่ไง
แถวอ่ะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ฝั่งนี้ตรงเสานู้นอ่ะ
อ้าว ไม่มีคนเหรอ
ใช่ก็ยังไม่มีใครมาต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีใครตอนนี้ยังไม่มีใครทั้งนั้น
เราจะเป็นคิวแรก
ถ้ามันไม่ใช่นี่เราโคตรเด๋อเลยนะเว้ย
ตอนนี้เราจะปักหลักรอตรงนี้
แต่นี่ก็กุยช่ายอ่ะ
เฮ้ยเขาขายกุยช่ายด้วยเหรอ
ใช่ก็นั่นแหละกุยช่ายตลาดพลู
โอ้ หรือว่าอันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้มันสาวผมจุก ตั้งแต่ตะกี้แล้วตะกี้ก็สาวผมบ๊อบ
หนูก็เป็นสาวผมยาว
เออเราต้องหาหนุ่มผมยาว
ทุกคนเราจะยืนต่อแถวตรงข้ามตลาดรัชดาภิเษกนะคะ
อ่าตรงข้ามตลาดรัชดาภิเษก
เฮ้ย ตำรวจมา หาอยู่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องฝากซื้อ โทรถามแป๊บนึง
นี่ไหมคิวที่สอง
ตอนนี้เขากำลังโทรถามอยู่ว่าหนุ่มผมยาวอยู่ที่ไหน
ว่าที่ไหนครับ
ตกลงเราเรายืนถูกไหมเนี่ย
เราให้ ใช่แหละเราว่าใช่แหละเราต้องมั่นใจในออมเว้ย
แต่ตรงนี้มันไม่มีคนเลยนะ วันนี้เขาจะไม่มา
บ้าเขาน่าจะขายทุกวันแหละ
ไม่มานี่หนูเศร้าเลยนะ
ตรงนี้ใช่ไหมพี่ไอ้พี่พี่เขาบอกว่าตรงนี้พี่เขาบอกตรงนี้โอเคเราเจ้าแรกอยู่แล้ว
ฝีมือผมเองฝีมือ
ไอ้
แล้วตรงนี้ก็ไม่มีคนเลย
ใช่แบบโล่ง โล่งมาก
เขาได้ขึ้นรถเมล์กันหมดแล้ว แต่เรายังไม่ได้กินกุยช่ายเลย แล้วทำไมไม่มีใครมาต่อหนูเลยอ่ะ หนูจะนั่งรอนะ
อย่าพึ่ง
เขาเขามารอหนุ่มผมยาวเหมือนกัน
อ๋อต่อแถวเลยครับเลยต่อแถวเลยครับ
แต่แต่เขาเพิ่งเคยเขาเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนเราเลยแหละ
ต่อแถวเลยค่ะ
อ๋อนี่ถ้ามันไม่ใช่นี่ต้องขอโทษพี่เขาด้วยแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย
หนูผิดเอง เห็นเนี่ยตรงนั้นน่ะ ใช่ใช่ อันนี้เขาก็มาก่อน
อ๋ออันนี้อันนี้ตรงนี้คือแถวของ
รอกุยช่ายเลยใช่ไหมคะ
กุยช่ายใช่ไหมครับ
เที่ยงครึ่ง
อ๋อเที่ยงครึ่ง
งั้นจำให้พี่ด้วยได้ไหมพี่พี่ข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ถ่ายถ่ายไว้แล้วค่ะ
ได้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 ถ่ายไว้แล้วผมถ่ายไว้แล้ว
ถ่ายไว้แล้ว นี่เหมือนเรามาจองคิวให้ทุกคน
ได้ได้รับจองคิวเอ้ย
รับจองคิวคิวละสิบบาท
รับจองคิวคิวเออคิวละสิบบาทนะอันนี้ตั้งตัวได้เลยนะเว้ยนี่ก็ยี่สิบแล้ว เดี๋ยวต่อแถวต่อแถวเลยครับ
ต่อแถวเลยค่ะ เหมือนเขาจะแบบว่าจำจำกันไว้เนาะว่าแบบคนนี้มาก่อน คนนี้มาหลัง
ใช่แต่ว่าเพื่อความ safe ของเราเรายืน
เราจะยืนตรงนี้
เรารากฐานเรามั่นคงอยู่แล้ว แต่คือพลอยมึงหวงเสานี่มากเลย
ปักหลักตรงนี้ไง เราไปหาอะไรอย่างอื่นกินกันก่อนไหมอ่ะ
แต่ถ้าเขาจำเราไม่ได้ว่าเราเป็นคิวแรกนี้มันแย่เลยนะ
เดี๋ยวเรารอหนุ่มผมยาวกัน ต่อไป ทุกคนตอนนี้พี่หนุ่มผมยาวเข้ามาแล้ว ตื่นเต้นมากทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้คนต่อแถวยาวมาก อุ้ย
独自在山坡，高处未算。
อันนี้คือคนที่เขามารับของที่เขาสั่งไว้
อ่า
ป้ายเขาเขียนว่ากุยช่ายโฮมเมด ลูกละสิบบาท
出警告。
อันนี้ขอย้ำนะคะว่าถ้าใครไม่อยากมาต่อแถวยืนรอแบบนี้ก็โทรมาสั่งจองก่อน พี่เขาผมยาวจริงๆเนาะ
胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，配个孤。
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วขอบคุณขอบคุณพี่พี่
ได้แล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนตอนนี้เราได้แล้ว เมื่อกี้เห็นด้วยเห็นไหมว่าทุกคนเฮกับเราบ้างว่าแบบว่าเราได้แล้ว คือได้กุยช่ายมาแล้ว ถึงเวลาละ อันนี้ไส้เผือก
อ่าไส้เผือกห้าลูก
นี่ แล้วก็นี่ไส้กุยช่าย แต่เปิดออกมานี่คือกลิ่นกุยช่ายหอมมากอะเราจะชิมกุยช่ายกัน
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿。
ขนาดตัดนี่คือรู้เลยว่าแป้งเขาเหนียวมาก
แล้วแป้งเหนียวคือดีเหรอ
ก็มันจะหนึบๆไง
อ๋อ
แล้วแบบกุยช่ายกลิ่นกุยช่ายนี่ตีขึ้นมาเลยนะหอม
เออหอมมากใช่ใช่
นี่คือคำแรกที่เรารอมาสองชั่วโมง
笑容这样熟
คอยใส่
悉，我一
แป้งคือเหนียวนุ่ม กุยช่ายคือชิ้นใหญ่อะมันเหมือนแบบเป็นต้นกุยช่ายต้นใหญ่อะน้ำจิ้มก็จะไม่จัดจ้านมาก
อ๋อ
มีรสชาติหวานออกหวาน ถือว่าตอบโจทย์
梦里梦里见过你。
โอ้ <laughs> ลองเผือกหน่อยลองเผือก อันนี้เผือก
นี่ไส้เผือก
ลองดูลองดู
มันเหมือนแบบเผือกทรงเครื่องใช่ไหม
เผือกทรงเครื่อง <laughs> เผือกทรงเครื่องคืออะไรวะพลอย
มีกลิ่นพริกไทยนิดๆอะไรอย่างงี้อืมโอ้ย
อ๋อคือมันไม่ใช่เผือกเปล่าๆใช่ไหม
ดีทุกไส้เลยอะถ้าใครที่อยากกินมากเหมือนพลอย <laughs> ก็ โทรไปจองก่อนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะโทรจองเนี่ยก็อย่าโทรข้ามคืนนะ โทรเช้าของวันนั้นเลย ถ้าจะกินวันนั้นก็คือโทรวันนั้นเลย เขาบอกว่า ห้าร้อยลูกขายแค่สิบนาทีเท่านั้น ใครอยากลองมากินกินเฉยๆก็มาต่อแถวรอเหมือนพลอยกันเนาะ
อ่า
แต่ตอนนี้ขอกินก่อนไม่ไหวนะ
สองชั่วโมง